นิทาน ผีเสื้อที่อยากเป็นนก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่ากว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยดอกไม้สีสันสดใส มีผีเสื้อตัวหนึ่งชื่อว่าลิลลี่ ลิลลี่มีปีกสีรุ้งสวยงาม โบยบินไปตามทุ่งดอกไม้ แต่ในใจเธอกลับรู้สึกเศร้าและไม่พอใจ ทำไมเราบินได้แค่ใกล้ๆแบบนี้นะ ถ้าเราเป็นนก เราคงบินสูงๆไปบนฟ้าได้ ไปได้ไกลแสนไกล ไม่ต้องหยุดพักบ่อยๆ เหมือนผีเสื้อ ทุกครั้งที่เธอมองเห็นนกตัวเล็กๆ บินผ่านไปบนท้องฟ้า ลิลลี่ก็อิจฉาและอยากเป็นเหมือนพวกมัน คืนหนึ่ง ขณะที่ลิลลี่นั่งมองดาว เธอได้ยินเสียงกระซิบจากสายลมอ่อน ถ้าเจ้ามีความปรารถนาจริงๆ ให้ไปที่บึงวิเศษกลางป่า ที่นั่นจะมีคำตอบให้เจ้า ลิลลี่ตื่นเต้นมาก เธอโบยบินไปตามคำบอก จนถึงบึงวิเศษที่น้ำใสสะท้อนดวงดาว ที่ริมบึง มีเต่าชราผู้ฉลาดนั่งเฝ้าอยู่ เจ้ามาหาอะไรที่นี่ ผีเสื้อตัวน้อย เต่าชราถามด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ลิลลี่รีบบอกความในใจทั้งหมดว่าอยากเป็นนก บินสูง บินไกลเหมือนนก ไม่อยากเป็นผีเสื้ออีกต่อไป เต่าชราพยักหน้าเบาๆ ก่อนจะตอบว่า ทุกสิ่งที่เจ้ามี ล้วนมีค่า แต่หากเจ้าต้องการพิสูจน์ตนเอง จงเดินทางไปหาภูเขาสูงทางทิศตะวันออก ที่นั่นอาจมีคำตอบให้เจ้า ลิลลี่ออกเดินทางไปตามทางป่า ผ่านดงดอกไม้ ทุ่งหญ้า และลำธาร ระหว่างทางเธอเจอสัตว์มากมาย กบ เจ้าโบยบินสวยงามแล้ว ทำไมยังอยากเป็นนกอีกล่ะ กระรอก เราก็อยากบินเหมือนเจ้า แต่เรามีเพียงการกระโดดไปตามต้นไม้ เจ้าควรภูมิใจในสิ่งที่เจ้ามีสิ แต่ลิลลี่ไม่ฟัง เธอยังคงมุ่งหน้าไปหาภูเขา เมื่อถึงภูเขาสูง ลิลลี่ได้เจอกับนกอินทรีผู้สง่างาม กำลังโบยบินอยู่เหนือยอดไม้ ลิลลี่ตะโกนขึ้นไปว่า ท่านนกอินทรีได้โปรดสอนข้าบินสูงๆเหมือนท่านได้ไหม ข้าอยากเป็นนกเหลือเกิน นกอินทรีหัวเราะเล็กน้อย ก่อนตอบว่า เจ้าคิดว่าการบินสูงๆคือความสุขอย่างเดียวหรือ เราต้องเผชิญพายุ ลมแรงและหนาวเหน็บ เราบินสูงก็จริง แต่บางครั้งก็โดดเดี่ยว นกอินทรีพาลิลลี่บินขึ้นไปบนฟ้าสูงๆ ลิลลี่ตื่นเต้นมาก แต่พอเธอเจอลมแรงรุนแรง ปีกเล็กๆของผีเสื้อแทบจะขาดสะบั้น เธอตกลงมาอย่างหวาดกลัว เธอจึงเริ่มเข้าใจว่า การบินสูงไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เมื่อกลับลงมา ลิลลี่นั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ สายลมพัดผ่านมาอีกครั้ง กระซิบว่า เจ้าไม่จำเป็นต้องเป็นนกหรอก เพราะเจ้าก็มีคุณค่าในแบบของเจ้าเอง ปีกของเจ้าทำให้โลกสวยงาม เจ้าโบยบินไปแต่งเติมสีสันให้ทุ่งดอกไม้ ให้เด็กๆวิ่งตามด้วยรอยยิ้ม นั่นต่างหากคือพลังของเจ้า ลิลลี่เงียบไป ก่อนจะเริ่มคิดตาม ลิลลี่ตัดสินใจบินกลับไปยังทุ่งดอกไม้บ้านเกิด ครั้งนี้ เธอมองเห็นเพื่อนๆตัวเล็กๆ เช่นผึ้ง มด และกระรอก ที่ต่างมีบทบาทของตนเอง ทุกชีวิตล้วนสำคัญ ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน วันนั้นเอง ลิลลี่โบยบินไปเหนือทุ่งดอกไม้ ด้วยหัวใจที่ยิ้มได้ เธอไม่ได้อยากเป็นนกอีกต่อไป เพราะได้เข้าใจว่า ความสุขที่แท้จริง คือการยอมรับและใช้คุณค่าในสิ่งที่เราเป็น ข้อคิด เด็กๆที่ฟังเรื่องนี้อาจได้เรียนรู้ว่า เราไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบตนเองกับคนอื่น ทุกคนมีความสามารถและคุณค่าในแบบของตนเอง ความสุขแท้จริงอยู่ที่การยอมรับตัวเอง และใช้สิ่งที่มีให้เกิดประโยชน์ และตั้งแต่นั้นมา ผีเสื้อลิลลี่ก็บินไปทุกที่อย่างมีความสุข เพราะเธอรู้ว่า แม้ไม่ได้บินสูงเหมือนนก แต่ปีกของเธอก็ทำให้โลกสดใสทุกครั้งที่กางออก